สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางหวยลาวพัฒนาจากแนวทางของวันจันทร์วันที่ ยี่สิบแปด เดือนเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ามาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยเนาะสำหรับผลหวยลาวพัฒนาสูตรเดิมสูตรหลักจากวันที่ ยี่สิบห้าวันศุกร์ที่ผ่านมาจ้า สำหรับแนวทางของเฮาเลขเด่นให้เด่นหนึ่งกับสองกันเด่นเจ็ด สำหรับผลจ้าหกตัวเข้ามา สี่แปดหกแปดสี่เก้าโอ้แนวทางบ่มีหยังเลยตัวนี้มีสี่มีแปดมีเก้าเองเนาะมีหก หาสำหรับแนวทางของเฮาถือว่าพลาดไปเนาะสำหรับ ลาวพัฒนาสูตรเดิมสูตรหลักของเฮาจ้ะ สำหรับวันที่ยี่สิบแปดมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้ะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาของเฮามื้อนี้แนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็รอลุ้นไปด้วยค่ะเนาะจ้าจังได้การรับชมไว้เป็นแนวทางล่ะค่ะเนาะมีตัวมักตัวชอบจังตามเนาะจ้าบ่มีตัวมักตัวชอบสามารถ ปล่อยผ่านได้แต่แนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณเนาะมีเข้าและก็มีหลุดจ้าขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะก่อนสินำไปเป็นแนวทางเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะเอาก่อนสิไปรับชมแนวทางก็ฝากด้วยละค่ะเนาะสำหรับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามารับชมใหม่ๆเนาะจะถ้ายังบ่ทันได้ติดตามอย่าลืมกดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เนาะจะเผื่อ สิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้จ้ะแนวทางดีๆมีให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ทุกวันจ้ามีหุ้นนี่คืออีหุ้นห้างเสียงหุ้นดาวโจนฮานอยลาวพัฒนาแนวทางรัฐบาลไทยมีให้เส้นเดียวกันจ้า ขอโชว์ผลงานสักนิดหนึ่งค่ะพี่น้องจ้าอย่าหาว่าคุยเด้อจ้าเด้อ แนวทางปัง ปังหลายกะโอ้โห ดีใจแห้งค่ะเมื่อวานนี่สำหรับฮานอยมารวมของเฮาจะฮานอยลงให้สองสูตรมารวมกับแยกน้อยเนาะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามแอดจอยนี่สิฮู้อยู่เนาะว่าแนวทางของแอดจอยลงให้สองสูตรเนาะจะสำหรับฮานอย ลาวพัฒนาก็คือกันเนาะรัฐบาลไทยก็คือกันจะลงให้สองสูตรหาสำหรับผลงานของ วันที่ยี่สิบเจ็ดจะฮานอยมัดรวมของเฮาแนวทางของเฮาเมื่อวานแตกสามตัวบน สองหน่วยเลยเนาะโอ้โหปานจับวางเลยค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับฮานอยมัดรวมของเฮาเมื่อวานเนาะยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ตามราคาเนาะจ้ะหน่วยรอบพิเศษเข้ามาศูนย์แปดสี่สำหรับศูนย์แปดสี่นี่คือคู่เด่นของเฮามาเต็มๆเลยเนาะลงหลอกพอดีจ้ะ เด่น เลขเด่นให้เด่นแปดเด่นสี่กันเด่นศูนย์เข้ามา เข้ามาศูนย์แปดสี่ของเฮามีแปดมีสี่มีศูนย์ สำหรับฮานอยมารวมของไอ้ตัวคู่แรกนี่คือสิบ่พลาด สามอ่าสามตัวบนนี่คือสิจับ เลขเด่นวางไว้ให้ตลอดเมื่อนี่ลงล็อกพอดี แปดศูนย์สี่เข้ามาศูนย์แปดสี่อ่าหน่วยรอบพิเศษอีกต่างหากสำหรับหน่วยรอบปกติจะสองหก แปด สองหกแปดของเฮาก็แตกสามตัวโตจะหกสองแปดโอ้โหปานจับว่างเลยค่ะสำหรับสุดสามตัวบนห้าน้อยมารวมเมื่อวานเนาะโอ้บ่ตามพลาดเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง เอฟ ซี กรีดการ์ดกันเข้ามาเต็มเลยเมื่อวานเนี่ยอาจะได้ก็ยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ตามราคาเนาะบ่อยากพลาดอย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้รอจ้ะสำหรับแนวทางของแอดจอยคือรับชมได้ผ่านช่องทาง YouTube แค่ช่องทางเดียวแต่ถ้าเกิดว่าสนใจแนวทางก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้รอเนาะรับชมได้เฉพาะผ่านทาง YouTube ได้ช่องทางเดียวจะโดยตรงเลยบ่หลายใหญ่ห่างเนาะเดี๋ยวพี่น้อง เอฟ ซี สิรำคาญเนาะจ้ะสำหรับลาวพัฒนามื้อนี้เลขเด่นให้เด่นสูตรเดิมสูตรลักให้เด่นหากับสามจ้าจับคู่เด่นหาหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์อยู่มุมสุดท้ายเด้อจ้ะเขียนตัวเลขห่างไปนิดหนึ่งสำหรับเด่นสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดกันจ้าเด่นสองสองสามอยู่ชุดกันจ้าตัวเดียวกันกับชุดเด่นเนาะสองสามสองสี่สองห้าจ้าสองสามสองห้าตัวเดียวกันกับชุดเด่นสามตัวบนยังละนี่เขียนเองก็สิงงเองสองสามห้าห้าเจ็ดสี่หกเจ็ดสองเจ็ดห้าแปดสำหรับโตเด่นจ้าลาวพัฒนาสุดสามตัวบนมือนี่เน้นห้าเจ็ดสี่กับเจ็ดห้าแปดกันจ้าสองสี่สามสี่สามหกห้าแปดห้าเก้าอ่าโอเคเรียบร้อยจ้ะนี่คือแนวทางหวยลาวพัฒนาของเฮาแนวทางมื้อนี้ตามนี่เลยจ้ะมื้อนี้คอยมาปังๆคอยมาเด้งๆเต็มๆบนล่างละกันเนาะสำหรับลาวพัฒนาของเฮาจะมีตัวหมักตัวชอบคอยตามเนาะเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกที่หนึ่งละกันจ้าขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้จ้าสวัสดีจ้า